สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้วใครกันแน่ ไม่มีกึ๋นแก้โควิด ซัดยับสสพลังประชารัฐ ชี้ทักษิณห่วงใยประเทศ ประชาชน ฉะทัศนคติปรินาเลวร้าย ด้านสิระอวยหนัก ด่ากราด ทักษิณยิ่งลักษณ์หลังออกมาโชว์กึ๋นแก้โควิด แถมทวงเงินที่โกงชาติคืน โดยเมื่อวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้ ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ แนะนำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการแก้ปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศว่า สังคมไม่ได้ประโยชน์จากทัศนคติอันเป็นลบของสสพรรครัฐบาล ต่อคำแนะนำที่เป็นความห่วงใย ความปรารถนาดีของอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีต่อประเทศชาติและประชาชน ไม่เห็นประโยชน์ที่จะมีใครไปนั่งทะเลาะกับเทปธรรมะ ถ้าไม่เห็นด้วยกับแนวทางออกจากปัญหาก็แค่นิ่งเฉย แม้ว่าการออกมาโวยวายด้วยภาษาที่ฟังไม่ได้ จะเป็นผลงานเพื่อใช้ในการช่วยเหลือในคดีใดหรือไม่ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ดอกเตอร์ทักษิณไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร จากการออกมาให้คำแนะนำ ถ้ารัฐบาลมั่นใจว่าทุกอย่างดีอยู่แล้ว ปัญหาแรงงานต่างด้าว การค้ามนุษย์ปัญหาธุรกิจมืด บ่อนการพนัน แหล่งมั่วสุม มาตรฐานการคัดกรอง การล็อกดาวน์ การเยียวยาไม่มีปัญหาจากโควิดระลอกแรก หรือระลอกใหม่ รัฐมนตรีที่กำกับดูแลบอกว่า โควิดกระจอก ก็ไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร แม้ว่าจะมีประชาชนจำนวนมาก เห็นตรงข้ามก็ตาม พลเอกประยุทธ์จะเป็นคนเก่งเป็นที่ชื่นชอบในมุมมองของคนกลุ่มใดก็ตาม เพราะถ้าชอบแบบนี้แล้วอาจจะรักษาหายาก แต่ควรลืมตาดูข้อมูลข่าวสารดูฉายารัฐบาลที่สื่อมวลชนตั้งให้บ้าง อย่าเข้าใจผิดว่าม็อบพักแล้วรัฐบาลจะได้พัก เพราะม็อบทางความคิดก่อตัวขึ้นทุกวัน และไม่เคยหยุดพัก จนเกิดการต่อต้านรัฐบาลขึ้นมากมาย ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า พลเอกประยุทธ์อาจจะถูกขับไล่จนอยู่ต่อไม่ได้แล้ว ทัศนคติของนางสาวปรินาที่คนไทยรับไม่ได้ก็คือ การปรารถนาให้เพื่อนมนุษย์ติดโควิด และเห็นว่าการรักษาหายคือข่าวร้าย สังคมไทยเดินมาถึงจุดที่คนเป็นสสมีทัศนคติอันเลวร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร ข้อห่วงใยและความปรารถนาดีของดอกเตอร์ทักษิณไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่จะไปมีผลบังคับให้รัฐบาลทำตามอย่างเคร่งครัด ถ้ามองไม่เห็นประโยชน์หรือไม่เข้าใจก็ไม่ต้องด่าทอ ประชาชนหรือภาคส่วนที่เห็นประโยชน์สามารถวินิจฉัยและนำไปปรับใช้ในส่วนที่เป็นประโยชน์ได้ ถ้าเปรียบความปรารถนาดีของดอกเตอร์ทักษิณต่อแนวทางปัญหาการแก้ไขปัญหาประเทศ เป็นการสวดพานยักษ์ ปกป้องคุ้มครองผู้สวดและผู้สดับให้อยู่สุขสวัสดี แต่คนที่เสียอาการโวยวายด่าทอขาดสติ เป็นคนประเภทใด สังคมตัดสินได้ คุณอนุสรณ์กล่าว โดยก่อนหน้านี้ปรินาจัดเต็มโต้เดือดทักษิณแนะแก้โควิดเย้ยฉลาดไม่ได้ครึ่งประยุทธ์ ไล่ส่งไปเลี้ยงหลาน ยกไทย แก้โควิดอันดับหนึ่งโลก โดยล่าสุดปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้แสดงความคิดเห็นตอบโต้ผ่านทางเฟซบุ๊กความว่าปรินาเรียกสติท่านทักษิณเมื่อนักโทษหนีคดีทำเป็นเก่ง หลังจากทักษิณยอมรับว่าติดโควิดและรักษาจนหาย ก็ออกมาโชว์กึ่นวิธีแก้โควิดและเศรษฐกิจ โดยพูดว่าตอนนี้ทั่วโลกตกใจอย่าไปตกใจมาก มันอยู่ที่ทัศนคติ คนส่วนใหญ่ก็จะตายเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เพียงแค่ป้องกันทุกคนจะปลอดภัย พร้อมเปรียบเทียบดูไบที่เปิดประเทศมาโดยตลอด ทำให้เงินท่องเที่ยวเข้าประเทศเศรษฐกิจดี พร้อมอธิบายเยอะเรื่องการพัฒนาคนไทย การเมืองการศึกษา พร้อมเสียดสีเรื่องจะมีคนเก่งคนดีมาบริหารประเทศ ต้องมีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรงทั้งหมดนั้น เป็นแค่ความคิดของนักโทษที่หนีคดีคนหนึ่งเท่านั้น ข้อแรก เรื่องการป้องกัน ที่ทักษิณอ้างว่าอย่าไปตกใจ มันอยู่ที่ทัศนคตินั้นถามว่า ขนาดหมอแพทย์พยาบาล ที่มีการป้องกันสูงกว่าคนทั่วไป คือมีชุดเฉพาะสวมใส่ มีแว่นมีหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต่างๆ ยังปรากฏพบหมอแพทย์พยาบาล ติดโควิดกันทั่วโลก พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าทีมสบคได้บริหารสั่งการ ติดตามสถานการณ์ด้วยตนเองได้ผลดี จนไทยกลายเป็นประเทศที่สามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิดได้ เป็นอันดับหนึ่งของโลก ดังนั้นหยุดปั่นนะทักษิณ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ปัจจุบันโควิดกลายสายพันธุ์แล้ว ติดง่ายขึ้นและตรวจพบยากต่างกับโควิดในอดีต การเปรียบเทียบดูไบที่ไม่เคยปิดประเทศและมีรายได้จากการท่องเที่ยวเศรษฐกิจดี เป็นการพูดไม่หมดเพราะลืมพูดว่าทั่วโลกเศรษฐกิจพัง แต่ดูไบโชคดี มีน้ำมันเยอะ และเป็นการพูดแบบนักธุรกิจ คิดแต่ผลกำไรอย่าลืมว่า วันนี้ทั่วโลกมีคนที่เสียชีวิตแล้วที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง ซึ่งนักธุรกิจที่เห็นแก่ตัวอย่างทักษิณจะไม่มีวันเข้าใจ และตราบใดที่คนเสียชีวิตไม่ใช่แม่ตนเอง ทักษิณจะไม่มีวันยกความปลอดภัยมาอันดับที่หนึ่งในการบริหารประเทศ คิดจะเป็นผู้นำต้องจำใส่หัวว่าทุกชีวิตของประชาชนสำคัญที่สุด ด้านเศรษฐกิจพลเอกประยุทธ์ประคองเต็มที่ทำเต็มที่ในการเยียวยา อัดฉีดเม็ดเงินลงตรงพี่น้องประชาชน ชิมช็อปใช้คนละครึ่ง อัดฉีดจนประชาชนพ่อค้าแม่ค้า ออกปากชื่นชมกันทั่วแผ่นดิน มีเงินสะพัดในประเทศมหาศาล ทุกบาททุกสตางค์ลงในชุมชนต่างๆ ผู้นำต้องคิดให้เป็น ต้องผ่านให้ได้ทุกด้าน ต้องเก่งถ้าฉลาดไม่ได้ครึ่งพลเอกประยุทธ์เลี้ยงหลานเถอะค่ะ อีกประเด็นคำแนะนำเยอะมาก เรื่องการพัฒนาคนไทย การศึกษาการเมืองจึงขอถามว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัคร รัฐบาลสมชาย วงศ์สวัสดิ์ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ และรัฐบาลทักษิณที่เป็นชุดเดียวกันใช่ไหม หากใช่ บริหารมาตั้งนานทำไมไม่ทำ พอยิ่งเห็นมีการเสียดสีเรื่องคนดีและเก่ง ที่จะมาบริหารประเทศจะต้องมีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรง เป็นการพูดเพื่อต้องการเสียดสีมันคนละประเด็น แต่ปรินาเข้าใจทักษิณเพราะการแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับแก้โกง ส่งผลให้คดีทุจริตไม่มีวันหมดอายุ อดกลับบ้านเข้าใจค่ะ ส่วนใครดีใครเก่งประชาชนจะเลือกตั้งกันเอง ทุกวันนี้ประชาชนก็ยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์งานหนักมาก เพราะนอกจากจะต้องแก้ปัญหาโควิดและปัญหาพิษเศรษฐกิจโควิด ยังจะต้องมาแก้ปัญหาหนี้สินที่ยิ่งลักษณ์น้องสาวทักษิณโกงเงินไปจนรวย เป็นมหาเศรษฐี เขียนซะยาวแต่สรุปสั้นๆว่า ทักษิณติดโควิดคือข่าวดี ทักษิณรักษาหายคือข่าวร้าย และเชื้อโควิดส่งผลให้ทักษิณเพ้อ สติหน่อยนะคะท่านโดยนอกจากนี้ด้านนายศิระเจนจาคะ สส กทม พรรคประชารัฐ ได้กล่าวถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร และคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีออกมาอวยพรปีใหม่ประชาชนคนไทยว่าทั้งสองคนไม่จำเป็นต้องสรรหาคำพูดสวยหรูมาอวยพรคนไทย เพราะถ้าอยากจะมอบของขวัญให้กับคนไทยจริงๆ เพียงแค่เอาเงินที่โกงประเทศไป กลับคืนมาช่วยประเทศในสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนไทยก็คงจะดีใจแล้ว แต่ตนเชื่อมั่นว่าทั้งสองคนคงไม่กล้าทำ นายศิระกล่าวต่อว่าอย่างตัวของยิ่งลักษณ์อย่าออกมาแนะนำอะไรให้คนไทยเลย เพราะขนาดตอนเป็นนายกคนไทย เขายังตั้งฉายาให้ว่าโง่ เอาเวลาไปพัฒนาสมองของตัวเองให้ฉลาดขึ้นจะดีกว่า ที่สำคัญ คนที่อยากให้รับคำอวยพรมากที่สุด คงจะเป็นนายบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ต้องเข้าคุก รับความผิดอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์น่าจะกลับมารับโทษและไปเยี่ยมนายบุญทรงบ้าง ในส่วนของนายทักษิณผมขอแนะนำว่าวันนี้อย่าเพิ่งไปห่วงการบริหารประเทศของใครเลย นายทักษิณควรเอาเวลาไปดูปัญหาแตกแยกในพรรคเพื่อไทย ว่าคนของตัวเองตีกันไปถึงไหนแล้ว จะดีกว่า เพราะทุกวันนี้ก็กระจัดกระจาย ไปคนละทิศคนละทางแถมยิ่งพอจะมีสิทธิ์ โดนยุบพรรคจากที่คุณไปหาเสียงช่วยอบจ.กรรมการบริหารพรรคแต่ละคนรีบกระโดดหนีเหมือนอย่างกับจะหนีหมาเน่านายศิระกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยากให้ท่านกลับมาบริหารประเทศปฏิรูปประเทศใหม่ ไม่อยากอยู่กับระบบแบบนี้ที่ไร้อนาคต ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อย่ายึดติดกับอดีต ดึกดำบรรพ์ล้าหลังมันหมดยุคแล้ว ทักษิณพูดครั้งเดียวสะเทือนกันไปทั้งแผ่นดิน แค่เขาออกมาพูดแค่นี้ก็ดิ้นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนเลยนะคะ ทำไมหรอ หรือคำพูดวิสัยทัศน์ที่คุณทักษิณแสดงออกมา มันทำให้นายกตู่ของคุณศิระกลายเป็นคนโง่มากๆไปเลยใช่ไหมคะ เลยทนไม่ได้ ทั้งเอและศิระต่างออกมาดิ้นเหมือนถูกน้ำร้อนลวก เพราะทนเห็นทักษิณโชว์ความฉลาดไม่ได้ เพราะนายของมันโง่เกินจะมีอะไรมาโชว์แบบนี้ สองตัวนี้เลยรีบออกมาเห่าและกัดทักษิณพวกมัน อยากให้คนไทยลำบากจะได้บริหารง่ายๆ ขนาดพูดลุงยังลิ้นพันกัน เก็บอารมณ์ก็ไม่อยู่ ส่วนทักษิณทำธุรกิจก็รวยเป็นล้าน เศรษฐกิจก็เฟื่องฟูลักษณะต่างกัน คนที่คิดแบบปรินาบ่งบอกได้ถึงเซลล์สมองซีกซ้าย ว่าน่าจะฝ่อ ผู้หญิงคนนี้นับวันยิ่งแสดงตัวตนออกมา กลัวที่จะอยู่ใกล้ มิน่าถึงอยู่มาหลายพรรค ยังไม่ทำให้สมองเจริญ ไม่ได้แสดงความสามารถออกมาให้ประชาชนเห็นเลย แสดงแต่อาการประจบสอพอไปวันๆ เงียบยังดูมีราคา ยิ่งแสดงออกมายิ่งบ่งบอกถึงนิสัยภายใน ปกตินายกก็ดูโง่อยู่แล้วนะ ยิ่งอีเอออกมาพูดทีไร ทำให้นายกตู่ดูโง่ขึ้นไปอีกคูณสี่ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม.